ชีวิตความเป็นฆราวาสเราเคยเป็นฆราวาสมาก่อน ฉะนั้นการบวช ของดีของการบวชก็คือที่สุดของทุกข์ นี่คือชีวิตของการบวชที่ดีที่สุด ฉะนั้นพวกเราก็มาศึกษากับครูบาอาจารย์หลายๆองค์ดู เทียบเคียงข้อปฏิบัติต่างๆปีแรกเราก็เดินบริเวณใกล้ๆ พอฤดูออกพรรษาเสร็จแล้วเราก็พยายามเดินธุดงค์ ในละแวกแวกใกล้ๆนั้นก่อน เพื่อว่าจะไปแสวงหาครูบาอาจารย์ ในระหว่าง จังหวัด กับจังหวัดหรืออำเภอกับอำเภออะไรต่ออะไรพอมีข่าว พระธุดงค์นี้จะมีข่าวกันตลอดว่ามีครูบาอาจารย์ที่ศึก อบรมสั่งสอนอยู่ที่ไหนบ้าง ท่านก็จะแสวงหา วันนี้เมื่อไปพบครูบาอาจารย์นั้นแล้ว เราก็ไปฟังโอวาทดู ไปฟัง ข้อปฏิบัติของท่านดูท่านพาปฏิบัติยังไง ท่านดำเนินตามแนวทางของ สมถกรรมฐาน ตามแนวทางของหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นพาเดินมา แต่รายละเอียดปลีกย่อยของแต่ละองค์ ก็จะมีความแตกต่างกันออกไป แต่ละองค์แต่ละองค์นี้ก็จะมีความแตกต่างเพราะพระลูกศิษย์หลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นนี่มีจำนวนเป็นหมื่น องค์ ฉะนั้นเราก็จะต้องศึกษา จากครูบาอาจารย์ต่างๆแล้วหลวงปู่ครูบาอาจารย์ต่างๆแต่ละรุ่น ที่ผ่านมานี่ ท่านก็จะมีความคุ้นเคยซึ่งกันและกันคือเคยธุดงค์ร่วมกันมา ฉะนั้นในระหว่างที่เดินธุดงค์อยู่ตั้งแต่สมัยหลวงปู่เสาหลวงปู่มั่นพาเดินธุดงค์อยู่ ดังนั้นคือเดินแสวงหาสถานที่ปฏิบัติแล้วก็หาผู้ที่มีศรัทธาที่จะเข้ามาบวช สืบทอดต่อมา นี่ท่านเดินในยุคนั้นมีมีอยู่สองเป้าหมาย คือเป้าหมายหนึ่งก็คือจะแสวงหาผู้ที่มีศรัทธา ในหมู่บ้านต่างๆที่จะเข้ามาบวชเป็นตัวทดแทนท่าน ฉะนั้นท่านเดิน ลัทธิของหลวงปู่เสานี่ นับตั้งแต่ท่านยติเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง เป็นต้นมา ท่านก็จะเดินธุดงค์อยู่กับอุปชา อุปชาของท่านอยู่ที่ อำเภอไวยากรณ์ นครจำปาสัก ในสมัยนั้น ท่านก็จะจากอุบล ลงไปอำเภอไวยากรณ์ แล้วก็ขึ้นมานครจำปาสักมีวัดสำคัญอยู่ที่นครจำปาสักก็คือวัด สิริอมาตย์ ของหลวงปู่เสาของอุปชาของท่านสร้างไว้ตรงนั้นทุกวันนี้ก็ยังมีพระเณรอยู่ พระเณรปฏิบัติอยู่แถวนั้น หลวงปู่เสาท่านก็จะเดินลงไปหาอุปชาไปจำพรรษาอยู่กับอุปชาปีสองปี แล้วก็จะเดินย้อนกลับขึ้นมาทางอุบล แล้วก็จะได้ไปจำพรรษาอยู่ตามวัดต่างๆแล้วก็ ที่จำพรรษาของท่านก็คือเป็นที่สร้างวัดในปัจจุบัน ในจังหวัดสกลนครนครพนมมุกดาหาร ขึ้นมาทางยโสธรขึ้นมาทางนี้ก็คือ วัดต่างๆที่อยู่ทุกวันนี้ส่วนมาก จะเป็นวัดที่ครูบาอาจารย์ เคยมาอยู่จำพรรษาก่อน อย่าง ถ้ำพระภูวัว มีหลวงปู่เสาหลวงปู่อ่อน ท่านอาจารย์จวนเคยไปอยู่จำพรรษาในสมัยนั้นหลวงปู่ขาวเคยไปอยู่จำพรรษาในสมัยนั้น หรือวัดถ้ำพวง อย่างนี้ก็หลวงปู่ขาวเคยอยู่จำพรรษา ทุกวันนี้ได้กลายเป็นวัด วัดถ้ำพวงที่อำเภอ ส่องดาว แล้วก็มาทางอำเภอสว่างมาทางด้านนี้ขึ้นไปจนถึงอุดร แล้วพอไปถึงอุดรแล้วก็ จะไปลงเรือที่ ที่อำเภอศรีเชียงใหม่ แล้วก็จะนั่งเรือขึ้นไปหลวงปู่เสาท่านจะขึ้นไปถึงหลวงพระบาง คือพี่ชายคนโตของท่าน ไปเป็นนักธุรกิจอยู่ที่หลวงพระบาง หลวงปู่เสา ดังนั้นท่านก็จะขึ้นไปถึงหลวงพระบางแล้วก็ไปอยู่จำพรรษาที่หลวงพระบางสักปีสองปี แล้วก็จะเดินย้อนกลับมา ปีที่ท่านจะมรณภาพนี่ท่านเดินไปเพื่อจะไปทำบุญอุปชา คือท่านกลับจากทางสกลนี้แล้วท่านก็จะไปจำพรรษาอยู่ที่อุบล คือวัด เกาะแก้ว วัดไอ้ ดอนธาตุ ที่ท่านจะอยู่จำพรรษาสุดท้ายของหลวงปู่เสา พอออกพรรษาแล้วก็ ว่าจะไปทำบุญอุปชา แล้วโยมอุปถากท่าน คือ เจ้าจมมันดาทับทิม เป็นโยมอุปถากหลวงปู่เสา เป็นคนจัดหาพาหนะให้ท่านลงไป ที่ โขงเจียม ไปที่ อำเภอไวยากรณ์ ที่นครจำปาสัก ใช้เรือกำปั่นหกสิบลำ หลวงปู่ บัวพาเป็นพระติดตาม ไปในยุคนั้นเป็นพระอุปถากหลวงปู่เสา อันนี้หลวงปู่บุตรพาเล่าให้ฟังว่าการเดินทางของท่านก็ ใช้เรือหกสิบลำนี่ใช้คนมีคนเดินทางไปกับท่านนี่ พระเณรนี่เป็นร้อยนะ แล้วก็ ผู้คนที่รักษาศีลห้ารักษาศีลแปดที่เป็นผ้าขาว เป็นแม่ชีก็ลงไปร่วมทำบุญกับท่าน ใช้คนเป็นคนเป็นร้อยลงไปในงานนั้น ฉะนั้นพอท่าน ทำบุญเสร็จ ท่านก็จะกลับมาเมืองอุบล แต่โรคชรากำเริบ ก็เลยมาถึงแค่วัดสิริอมาตย์ ได้มรณภาพที่วัดสิริอมาตย์หลวงปู่เสา ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ หลวงปู่เสามรณภาพ ฉะนั้นบัดนี้ก็เป็นยุคของหลวงปู่มั่นพาเดินธุดงค์ หลวงปู่มั่นก็จะพาเดินธุดงค์ไปเรื่อยเรื่อยอย่างนี้ ไปแสวงหาครูบาอาจารย์อย่างหนึ่งไปแสวงหาลูกศิษย์ ที่จะมาเป็นคนสืบทอด อย่างหลวงปู่เสาท่านก็เดินธุดงค์จากในรอบเมืองอุบล ท่านถึงได้ไปอำเภอโขงเจียม แต่จริงๆแล้วท่านบวชอยู่ในอำเภอเมือง แต่พอออกพรรษาแล้วท่านก็เดินธุดงค์ไปที่อำเภอโขงเจียม แล้วก็ไปพักที่ หนองเม็ก เอ้ยไปพักที่หนองเมง บ้านหนองเม็ก ใกล้ๆกับภูหล่น แต่ทุกวันนี้เป็นอำเภอศรีเมืองใหม่ เสร็จแล้วก็ท่านก็ออกบิณฑบาตในหมู่บ้าน หนองเม็กนั่น แล้วก็มีชายหนุ่มอายุยี่สิบสองปี ใส่บาตรแล้วก็ตามไปถวายอาหาร พอสุดท้ายมาก็ท่านก็อบรมสั่งสอนนู่นนู่นนี่นี่พูดไปพูดมาแล้วก็ สอนเรื่องการทำสมถกรรมฐานให้ พอสอนเรื่องการทำสมถกรรมฐานแล้วก็พาทำ พอวันธรรมสวนะ ชายหนุ่มคนนี้ก็มาอยู่ปฏิบัติกับท่าน พานั่งสว่างนั่งตลอดคืน อยู่ที่หนองเม็กไอ้หนองเมง เสร็จแล้วภายหลังมาก็เลย ถามไปถามมาชายหนุ่มนี่ก็บอกว่าบนเขานี่มีถ้ำ มีถ้ำมีอะไรต่ออะไรห่างจากหมู่บ้านนี้ประมาณเจ็ดกิโล ถ้ำนั้น ท่านก็เลยพาขึ้นไปภาวนาอยู่บนถ้ำ พอภาวนาอยู่บนถ้ำแล้วบัดนี้ก็พาทำถ้ำอยู่ เอาหินมาก่อกับดินเหนียว ก่อขึ้นมาเป็นถ้ำ คือมันมีถ้ำอยู่แล้วบัดนี้มันทำหลัง ทำข้างฝาใส่ ให้มันมีข้างฝาซะ พอมีข้างฝาแล้วบัดนี้ก็ได้ ทำทางจงกรมด้วยทำ นั่นด้วย พอทำถ้ำเสร็จท่าน ไอ้เสือมันมาตะกายถ้ำ <laughs> ไอ้ตอนที่อยู่โล่งๆนี่มันไม่มาไม่มายุ่ง <laughs> แต่พอถ้ำกับเสือกับคนนี่มันอยู่ห่างกันศอกหนึ่งนี่มันมาตะกาย <laughs> ทุกวันนี้ยังเห็นเล็บรอยเล็บมันยังอยู่เลย รอยเล็บมันตะกายถ้ำ มาขู่ นึกถึงภาพคนที่อยู่ในถ้ำกับเสือมาตะกายอยู่ข้างนอก คือเราได้ยินเสียงเสือร้องนี่อยู่ระยะห่างกันเป็น หลายวานี่ มันก็ยังพอคิดอยู่อย่างหนึ่งนะ แต่มันอยู่ห่างกันศอกหนึ่งนี่ <laughs> สภาพจิตใจหลวงปู่ไอ้ชายหนุ่มนี้จะเป็นยังไง เรานึกภาพดูได้เลย จิตต้องสงบแน่นอน แล้วสงบลงถึงฐานของจิตได้ จริงๆด้วย ฉันพอใกล้เวลาจะออกเข้าพรรษาวันนี้หลวงปู่ท่านก็เลย คุยแล้วก็พามาหาโยมมารดาบิดาที่บ้านหนองเม็ก บอกว่าจะเอาโยมคนนี้ไปบวช ชายหนุ่มนี่ก็ขออนุญาตพ่อแม่โดยที่ไม่ไม่ลังเล เพราะเห็นภัยของวัฏฏะแล้วในขณะที่ภาวนาอยู่ที่ บนเขานั้น อันนี้หลวงปู่หลุยเล่าให้ฟัง พอเสร็จจากนั้นมาแล้วบัดนี้ก็มาบวช แต่บวชกันคนละอุปชากับหลวงปู่เสา หลวงปู่เสาบวชพระครูศรีทา ยติพระครูศรีทา แต่หลวงปู่มั่น มาบวชเป็นหลวงปู่มั่นนี่เดวธรรมีเมา ที่เป็นอุปชาของเจ้าคุณธรรมเจดีย์พระอาจารย์แสงธรรมทิโล อาจารย์แสงนี่ก็ไปบวชที่เดวธรรมีเมานี่เหมือนกัน บวชรุ่นก่อนของหลวงปู่มั่น หลวงปู่มั่นบวชปีสามห้า สองพันสี่ร้อยสามสิบห้า แต่หลวงปู่เสาบวชสามสิบสอง ยติยติครั้งที่สองนี่ สองพันสี่ร้อยสามสิบสอง ก็พาเดินธุดงค์อุปชาพาออกเดินธุดงค์ก็เดินธุดงค์กันอย่างนั้น การเดินธุดงค์ในยุคนั้นบัดนี้ ระหว่างทางระหว่างหมู่บ้านถึงหมู่บ้าน บางทีเดินเดินต้องค้างคืน ถึงจะถึงหมู่บ้าน อย่างหลวงปู่ฟั่นเคยเล่าให้ฟังในระหว่างปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เดินระหว่าง จาก มุกดาไอเดินจากนครพนม จะไปมุกดาหาร เขาเรียกว่าดงบักอี อันนี้เดินทางต้องสองวันถึงจะข้ามข้ามดงอันนี้ถึงจะไปเจอหมู่บ้าน ฉะนั้นบางทีพระเณรที่จะมารวมกันอยู่ตรงจุดนี้ ยี่สิบองค์ก็มี เพราะว่าจะมาเดินเดินมารวมกันหลายๆคณะมารวมกันแล้วถึงจะ รอให้พร้อมกันแล้วก็เดินทาง ที่จะข้ามดง รอโยมอุปถากที่จะนำ ข้าวสารอาหารแห้งไปทำระหว่างทางในสองคืนวันรุ่งขึ้นเพราะมันเดินทางไม่ถึงหมู่บ้านไม่มีหมู่บ้าน ฉะนั้นบางทีเดินมารวมกันโดยปกติ มีพระเณรสี่ห้าองค์นี่บิณฑบาตก็พอฉัน แต่ มารวมกันถึงยี่สิบองค์ บิณฑบาตไม่พอฉัน แต่ก็แบ่งกันให้มันพอให้ได้ แล้วก็เดินทาง ฉะนั้นการเดินทางในยุคก่อน แต่มาถึงยุคของอาจารย์เดินทางระหว่าง จากอุดรขึ้นไปพิษณุโลก นี่ยังใช้รถไฟ เดินทาง เปลี่ยนรถไฟก็มีโยมอุปถากนำพา ถือปัจจัย มีไวยาวัจกรถือปัจจัยไป ส่งถึงพิษณุโลก แล้วก็ไปที่ลมเก่าไปอยู่จำพรรษาที่ลมเก่า พออยู่จำพรรษาลมเก่าเสร็จแล้วบัดนี้ คือครั้งแรก เราก็คิดว่า จะไปแสวงหาครูบาอาจารย์ทางภาคเหนือ เพราะทางภาคเหนือนี่เป็นภาคที่มีครูบาอาจารย์ไปอยู่กับหลวงปู่มั่นในยุคก่อนนั้นมาก ฉะนั้นก็คิดว่าจะไปทางนู้น แต่ภายหลังมาก็ไปพบ พระที่ขึ้นไปก่อนเรา เป็นชาวสกลนคร เขาขึ้นไปอยู่ที่ เขาก็เที่ยวอยู่ทางภาคเหนือสี่ห้าปีมาแล้ว แล้วเขาก็มาบอกเราว่า พระทางภาคเหนือนี่ หมดแล้ว พอครูบาอาจารย์ก็จะกลับไปทางอีสานหมดหลวงปู่ชอบก็กลับมาแล้วหลวงปู่ตื้อก็จะกลับ แล้วก็พระอาจารย์จามก็จะกลับ ก็เหลืออยู่ก็คือหลวงปู่สิมกับหลวงปู่แหวน ที่เป็นพระเถระอยู่ทางเชียงใหม่ ส่วนเขาเข้าไปศึกษาดูแล้วเขาว่าหลวงปู่สิมหลวงปู่แหวนนี่ เป็นมะละกอลูกมันดก ต้นมันคอยจะหัก ถ้าเป็นไก่ ก็ไข่มันเยอะ มันเหลืออกเขาเรียกว่าไข่เหลืออก ฟักไม่เป็นลูกทั้งทุกใบ ไม่เป็นตัวไก่ทุกใบ จะมีเป็นไข่เน่า อันนี้ภาษาพระเขาเรียกว่าไข่เหลืออก การอบรมไม่ทั่วอบรมสั่งสอนไม่ทั่วถึง คือคนที่ตั้งใจก็มีคนที่ไม่ตั้งใจก็มีฉะนั้นการอบรมสั่งสอนนั้นไม่ถึง ไอ้พระอาจารย์ทองดีนี่เขาบอกว่ามันไข่เหลืออกแล้วมันเหลือสององค์ก็ เราว่ากลับไปทางสกลดีกว่า ทางสกลนี้ยังมีอยู่ถ้ำขาม มีวัดดอยธรรมกีดีแล้วก็มีอีกหลายๆวัดที่เป็นป่า ที่ยังอุดมสมบูรณ์อยู่ อาจารย์พอออกพรรษาแล้วก็จำพรรษาอยู่ร่วมกันแล้วพอออกพรรษาแล้วก็เดินกลับ ออกพรรษา มีคนมาถวายผ้าจำนำพรรษา เสร็จแล้วก็ เย็บผ้าจีวร พอเย็บผ้าจีวรเสร็จ ก็เริ่มออกเดินทางวันแรมห้าค่ำเดือนสิบเอ็ด เดินทางจากอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์ อันนี้เดินกันจริงๆ ไม่ขี่รถนี่น้อยมาก เพราะไม่มีโยมถือปัจจัย พวกเราเมื่อไม่มีโยมถือปัจจัยนี่พวกเราก็จะไม่ไม่ ไม่ ไม่ขี่รถ จนกว่าจะมีคนมา รับ มารับถ้าจำเป็นเราถึงจะขี่ถ้าไม่จำเป็นเราก็บอกว่า เชิญโยมไปก่อนเถอะอาจจะมาเดินสบายสบายอยู่ เพราะมัน ขี่รถกับเดิน เราว่าเดินจะสบายกว่าขี่รถ เพราะอะไร ขึ้นเขาลงห้วยบางทีก็ บางทีเราเดิน เราแซงรถไปอีก เพราะรถเขาไปติดลมอยู่ <laughs> ในหน้าแล้งนะ อย่างเดินรถจากเพชรบูรณ์จากหล่มเก่ามาไอ อำเภอมาอำเภอเมืองของเมืองเลย อาจารย์เดินทางข้ามข้ามรถไปตั้งสี่ห้าหมู่บ้านนี้ยังรถยังมาไม่ถึงเราเลย ฉะนั้นเราเดินสบายกว่าเพราะทางมันไม่ใช่เป็นทางลาดยางอย่างสมัยนี้มันทางภูเขาทางป่า เหมือนกับทางเข้าทุ่งใหญ่นเรศวรนั่น ฉะนั้นการเดินในยุคนั้น เราเดินเป้าหมายอยู่สองอย่าง คือเดินทำสมาธิ ถ้าเราอยู่วัดประจำ เราก็จะเดินจงกรมได้สองสามชั่วโมง แต่ถ้าเราเดินแบบนั้นนี่แล้ววางหมู่บ้านถึงหมู่บ้านนี้ บางหมู่บ้านเขาเดินสองวันถึง แต่เราเดินวันเดียวให้มันถึงให้ได้สิบห้าชั่วโมงสิบแปดชั่วโมง ฉะนั้นเราก็ต้อง ในลักษณะการเดินในยุคนั้นนี่จะเทน้ำทิ้งหมด พอฉันเสร็จแล้วเทน้ำทิ้งหมดเลยไม่ให้มีน้ำติดตัว เพราะให้เบาที่สุดในตัว ผ้าก็จะเหลือผ้าอาบน้ำผืนเดียวผ้าเช็ดบาตรกับผ้าอาบน้ำผืนเดียวกัน แล้วก็ผ้าสบงผ้าจีวรผ้าสังฆาติเท่านั้น แล้วก็มุ้งกด กดผ้าปูนั่งมีอยู่แค่นั้น บริขารนอกจาก มีดโกนเข็มได้เท่านั้น นอกจากบริขารที่จำเป็น ฉะนั้นพอเรามีบริขารที่จำเป็นแค่นั้นตัวมันก็เบาเบาก็เดินทางได้เร็ว อาจารย์ใช้เคยกำหนดการเดินทางดูระยะทาง เดินทางนาทีหนึ่งได้ร้อยแปดสิบเก้า ต่อนาที เคยจับนาฬิกาดู แล้ววันนั้นจะเดินได้ประมาณเจ็ดชั่วโมงนี่จะเดินได้ประมาณ ดูจาก ถ้ำผาบิ้งออกมาถนนนี่เจ็ดกิโล จากถนนมาถึงสี่แยกอำเภอวังสะพุงนี่อีกเจ็ดกิโล เดินจากสี่แยกวังสะพุง ก่อนถึงหนองบัวลำพู อีก เจ็ดสิบห้ากิโล แล้วก็เดินแยกลงไปที่ไร่อีกสองกิโล แล้วก็ไปอาบน้ำอาบเนื้อเสร็จเรียบร้อยนี่บ่ายสี่โมงถึงไร่ ไปที่ไร่ นี่เดินทางทดลองจับนาฬิกาดูที่ตรงนี้ที่เดียว นาทีหนึ่งได้ร้อยแปดสิบเก้า ป่าไผ่แบบนี้นี่ บางที่นี่ ลำไม้ไผ่นี่ยังเอ็นขึ้นยังไม่หมดเลย เราไปเหยียบขี้มันยังอุ่นๆอยู่เลย ขี้ช้างรอยช้างบลมบลมรอยเสืออีกต่างหาก แล้วจะเดินมองกลับหลังด้วยเหรอเดินไม่มีทางที่จะมองกลับหลัง รอยเสือนี่รอยอย่างนี้ ดงหนองไผ่ เดินข้ามดงหนองไผ่ ทำไมสมัยทุกวันนี้ภูเขามันไม่มีสมัยก่อนนี้เดินข้ามดงหนองไผ่เนี่ยโอ้ยมันข้ามเขาลงเขาข้ามเขาลงเขาอยู่อย่างนั้นไม่รู้กี่สิบลูก ไม่รู้ทางเดินมันเป็นทางยังไงกับสมัยนี้สมัยนี้ทางไม่มีภูเขาเลย ที่ข้ามดงหนองไผ่ ดังนั้นเราจะกะระยะเวลาหมู่บ้านถึงหมู่บ้านถึงหมู่บ้านแล้วเดินทาง แล้วก็จะไปพบครูบาอาจารย์องค์แรกก็ หลวงปู่ชอบ ไปอยู่กับหลวงปู่ชอบระยะหนึ่ง แล้วก็ภายหลังมาก็ออกหลวงปู่ให้ไปวิเวกต่างหาก ก็ไปพักวิเวกอยู่ที่ต่างหากอีก แล้วก็ไปเที่ยวในละแวก ตำบล นาป่าบ่า อำเภอวังสะพุงนั้นเที่ยวอยู่แถวนั้นหลายหมู่บ้าน ภายหลังมาหลวงปู่หลุยท่านจะทำบุญฉลองศาลาที่ วัดบ้านกกอก ท่านก็เลยให้คนไปนิมนต์พระเณรที่อยู่ตามป่า มาร่วมงาน เราก็เลยได้โอกาสเข้าไปอยู่กับหลวงปู่หลุย พอไปอยู่กับหลวงปู่หลุยนี่เราเคยอยู่กับหลวงปู่ชอบมาก่อน แล้วพอมาอยู่กับหลวงปู่หลุยนี่ก็ หลวงปู่หลุยนี่สิบห้าวัน ถึงจะพูดกับพระเณร